สวัสดีครับ สนใจหารถแบบผ่อน ลองคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยน่าใช้ปีใหม่ๆดูบ้างนะครับสำหรับคันนี้รุ่นนี้นะครับ TOYOTA COROLLA ALTIS นะครับอึดทนแล้วก็มือเดียวป้ายแดงนะครับไมล์แท้นะครับ วิ่งมาโดยประมาณ 80,000 กิโลเมตรนะครับรับประกันของแท้แน่นอนพาไปเช็คได้เลยครับ 469,000 บาทนะครับราคาค่าตัวถ้าจะผ่อนก็ตกอยู่เดือนละประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับ 5 ปี เอาเป็นว่าสมาชิกที่สนใจหารุ่นนี้ไว้ใช้งานไปเช็คไปชมทดลองขับได้นะครับ ถนนกาญจนาภิเษกนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เรารู้จักกันดีว่ามันอึดทนนะครับ ตัวนี้ 1.8 พุ่งออกตัวได้แจ่มแน่นอนนะครับ หาไว้ใช้งานครับภายในใหม่เอี่ยม แบบนี้สภาพสวยๆนะครับ ลองชมไปดูรถทดลองขับได้เลยครับ ตรวจสอบสภาพด้วยตาก็จะรู้ว่าใหม่แน่นอนนะครับ ตัวนี้ไม่โกหกไม่จกตาครับ ไปเช็คไปชม ไปดูรถทดลองขับพาไปศูนย์ก็ได้ครับ รับประกันให้หมดเลย ไม่มีการตัดต่อชนหนักพลิกคว่ำครับ รับประกันว่าของแท้แน่นอนมือเดียวป้ายแดง ไปชมได้เลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม สมาชิกท่านใดที่เน้นหารถปีใหม่ๆ ใช้งานง่ายไม่จุกจิก ลองมาชมคันนี้รุ่นนี้นะครับ เป็นลำดับต้นๆอยู่แล้วครับ อะไหล่เยอะแล้วก็ดูแลง่ายครับ ขับสบายไปไหนก็ได้ครับ ดูแลไม่จุกจิกเลยครับ หยิบจับใช้ง่ายครับ 1.8 ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส ถ้าท่านหารถไว้ใช้งานทรงดีๆ สวยๆ ก็รุ่นนี้ก็กว้างขวางนั่งสบายอยู่แล้วครับ ถ้าหาไว้ใช้งานตัวนี้ได้ตรงที่สภาพมือเดียวป้ายแดงแล้วก็วิ่งมาแค่ 80,000 นี่แหละครับ มันก็จะดีตรงนี้ครับ ลองเช็คลองชมตัดสินใจดูก่อนได้นะครับ ชอบไม่ชอบค่อยว่ากัน เอาเป็นว่านำมาฝากนะครับ ถ้าสนใจติดต่อได้เลยครับ คันนี้ติดต่อผมได้เลยนะครับ เขามาฝากนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบนะครับ ติดต่อได้เลยครับ ผมก็จะคัดพวกรถมือเดียวป้ายแดงนี่ครับ ถ้าเป็นรถเต็นท์มันจะดูแลง่ายครับ เราไม่ต้องกะเกณฑ์อะไรมากครับ พาไปศูนย์ก็จบครับ ที่เหลือก็แค่จ่ายเงินหรือยื่นเอกสารนะครับ มันชัดเจนครับ เบาใจอุ่นใจแน่นอนนะครับ ไปดูรถทดลองขับตัดสินใจได้แน่นอนนะครับ คันนี้สวยๆครับ คัดมาให้แล้วนะครับ เอาเป็นว่าถ้าสมาชิกชอบเน้นดูรถทดลองขับ ถ้าใครจะตัด